สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นดวงความรักของคนโสดชาวธาตุน้ำในช่วงปักหลังของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เอ่อ ไพ่ขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำคนโสดนะ ธาตุน้ำได้แก่ เอ่อ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะคะ จะอยู่ในธาตุน้ำหมดเลยนะ ก็พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะ หน้าไพ่ของคุณน่ะนะ บางท่านบางคนจะได้เจอนะคะ ได้เจอกับความรักที่ใช่นะคะ เอ่อ มีโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามานะ มาชอบมารักคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้สูง มีโอกาสได้พัฒนาสูงมากๆนะ อ่าเป็นคนใหม่ๆแหละนะคะ ขึ้นพลังงานแบบนี้นะ บางท่านบางคนอาจจะมีการได้พูดได้คุยกันบ้างแล้วนะคะ นะ ได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าขึ้นเด็กถือถ้วยกันหนึ่งไม้นะ มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นแล้ว หรือบางคนถ้ายังไม่เจอนะ คุณจะได้เจอนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนด้วยกันก็ได้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของระยะทางก็ได้นะทหารราชการตำรวจหรือเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาหรือว่าด้านการเดินทางก็ได้คนคนนี้นะ เขาเป็นคนน่ารักนะ แล้วก็คุณและเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันนะ เอ่อ ในตำแหน่งปัญหานกรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำคุณอาจจะกังวลใจในเรื่องของ เอ่อระยะทางที่มันห่างไกลกันนะ คุณอาจจะไม่กล้าที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าความรักในอดีตของคุณ รักเก่าๆของคุณที่คุณจบไปเนี่ยนะ มันอาจจะทำให้คุณน่ะกลัวที่จะเจ็บอีกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เพราะลึกๆในจิตใจคุณอาจจะยังแบบ เอ่อ จำเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ผ่านมาในอดีต แล้วก็คุณก็แบบยังไม่ได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาได้นะคะ นะ กับความรักที่มัน มันพังลงไปนะคะ ความเจ็บปวดในอดีตของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความกังวลใจกับความรักครั้งใหม่ด้วยนะ อืม แต่นกเห็นถึงความจริงจังของคนคนนี้นะคะ คนที่จะเข้ามามอบความรักให้กับคุณเนี่ยนะ อืม ขอดูนะคะว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคนโสดจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณนะ คือตัวของชาวธาตุน้ำเองอ่ะ คุณมีความสุขนะในตอนนี้ ต่อให้คุณโสดคุณก็มีเพื่อนมีสังคมของคุณแล้วคุณก็มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างคือคุณมีความสุขแล้วนะคะ แต่ทีนี้นะคะก็จะมีคนเข้ามาอีกนะคะอืม คนที่แบบว่าเขาจะเข้ามาจริงจังกับคุณอะเพราะว่าขึ้นไพ่สิบเหรียญนะคะ คนใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามานะมีแนวโน้มว่าจะพัฒนาได้นะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้อย่างแน่นอนนะ ความรักของคุณในช่วงนี้ค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะอืม คิงถือเหรียญนะคะพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาแบบ รักจริงอะนะความสัมพันธ์ที่แบบว่า เขามีความรักที่มั่นคงให้กับคุณอะคนคนนี้นะอืม The Magician นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณนะในช่วงนี้ ก็คือจะมีคนมามอบความรักที่จริงจังให้กับคุณเนี่ยแหละแล้วก็เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อเพื่อที่จะแสดงความจริงใจให้กับคุณได้เห็นนะคะนะคนคนนี้เข้ามานะเขาอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถนะแล้วก็อาจจะเก่งในเรื่องของการสื่อสารนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับเอ่อ ที่ปรึกษาก็ได้นะเป็นคนที่ มีวุฒิภาวะที่ดีโตแล้วนะคะต่อให้เขาเด็กกว่าคุณก็ตามนะอืม เขาอาจจะทำงานเอ่อ ไม่ตรงสายกับที่เรียนมาก็ได้หรือว่าคนคนนี้ทำงานแบบสองอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะสองอย่างในเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ อืมเด็กถือเหรียญค่ะนะคนคนนี้เด็กกว่าคุณได้นะคะนะ The Lover นะคุณจะเจอกับความรักครั้งใหม่จริงๆนะจะมีคนเข้ามารักคุณนะคะ นะอาจจะเป็นคนที่แอบชอบแอบรักคุณอยู่แล้วก็ได้นะคนโสดแล้วก็อยู่ๆเขาก็แบบ เผยความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนไม่เคยเจอกันเลยแต่แบบคนคนนี้เข้ามาแล้วเขาก็ตกหลุมรักคุณนะเป็นไปได้นะคะคนคนนี้อาจจะแอบชอบคุณมานานก็ได้ในกรณีที่แบบ รู้จักกันมาก่อนแล้วนะคะหรือว่าทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาอาจจะไม่ได้เผยความรู้สึกของเขานะอืมอยู่ๆเขาก็อาจจะมามาพูดนะคะหรือว่าเผยความรู้สึกของเขาก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนนะคะ คนคนนี้เขา เขาเข้ามาคือแบบ เขาตกหลุมรักคุณนะคะนะ จะมามอบความรักให้กับคุณ แล้วเขาก็หลงใหลคุณมากๆ เขาหลงเสน่ห์คุณนะ อืม ชาวธาตุน้ำอาจจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ ดึงดูดนะคะ <laughs> ดึงดูดเขามากๆ หรือว่าคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ ทั้งรูปร่างหน้าตานะ แล้วก็นิสัยของคุณเองนะ ที่แบบ คือดูพลังงานของชาวธาตุน้ำอะเป็นสามถ้วยอะ ไม่ต้องว่าเป็นแบบ ชู้สาวหรอก เพื่อนๆก็รักคุณนะ คุณเป็นคนน่ารักนะคะ แล้วคนคนนี้ก็จะเข้ามาตกหลุมรักคุณด้วยเช่นกันนะ ขอดูค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ คนคนนี้นะ เจ็ดถ้วยค่ะ แปดถ้วยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณอาจจะเจอกันผ่านออนไลน์ได้ด้วยนะคะ บางท่านบางคนเจอกันผ่านงาน การเดินทางนะคะ นะ เอ่อ หรือว่าเจอกันผ่าน เอ่อ งานสังคมนะคะ งานเลี้ยงนะ งานแต่งงาน ก็ได้นะ ถามว่าคนคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณ เอ่อ คนคนนี้เขาชอบคุณนะคะ นะ เอ่อ ในหัวของเขาอ่ะ เขา เขาคิดนะคะ คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณ แล้วเขาก็แบบสนใจคุณมากๆนะคะ เขาชอบคุณนะ ขึ้นคิงถือกระทาเนี่ย เขามองว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจเขา แล้วก็ คุณอาจจะเป็นคนเก่งในสายตาเขาด้วยนะคะ ที่เขาเห็นนะ คุณมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ คนคนนี้มีพลังงานของชาวราศีกันนะ The Star อ่าเขารู้สึกยังไงกับคุณค่อนข้างที่จะคาดหวังนะ จินตนาการหรือวาดฝันเกี่ยวกับคุณเอาไว้ค่อนข้างมากมายเลยนะคะ นะ อืม ส่องคุณเก็บข้อมูลคุณนะคะ นะ เรียนรู้คุณ เอ่อ เรียนรู้เกี่ยวกับตัวคุณทุกอย่างนะคะ คนคนนี้ The Empress โอ้โห รู้สึกยังไง บอกเลยนะคะ อืม คุณใช่สำหรับเขาอะค่ะ นะ คุณน่าจะเป็นคนที่เขาแบบ ปรารถนาแล้วก็คาดหวังไว้นะคะ แล้วทีเนี้ยก็มาเจอคุณนะ อืม คุณเนี้ยแหละนะคะ คือคนที่เขาแบบ คิดวาดฝันเอาไว้นะคะ เอ่อ คุณคือนางในฝันนะคะ คนคนนี้เขารู้สึกแบบนี้นะ อ่า เขารู้สึกว่าคุณใช่นะคะ แล้วเขาก็ ค่อนข้างที่จะคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ มีพลังงานของ ชาวราศีกุมนะคะ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้ด้วยนะคะนะ ขอดูค่ะว่า แล้วตัวของชาวธาตุน้ำเนี่ยคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ Knight of Cups อืม นกว่าคุณก็รู้สึกดีกับเขานะคะ นะ คุณก็รู้สึกว่าเขาแบบ ถูกตาต้องใจคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะ คุณมีความรู้สึกที่ดีให้กับเขาค่ะ เขาถูกใจคุณ คุณถูกใจเขาค่ะ โทษทีพูดผิดนะคะ ขออภัยนะ คือคุณอาจจะมีระยะทางที่ห่างไกลกันได้ด้วยนะคะ แต่คุณก็รู้สึกดีกับเขามากๆนะ คุณก็ตกหลุมรักเขานะคะ คนคนนี้นะ เหมือนคุณรอคอยเขาอะค่ะนะ บางท่านบางคนอาจจะรอให้เขาเดินทางมาพบมาเจอคุณอยู่ก็ได้นะ เดินทางมาหากันนะคะ สี่ถ้วยนะ The Fool คุณรอเขาอะค่ะนะ อืม ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะดูเสี่ยงๆนะ แต่นกรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำเองคุณก็พร้อมที่จะเสี่ยงกับความสัมพันธ์นี้นะ มันอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ อาจจะเป็นการรอคอยหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันอยู่ไกลกันนั่นเองนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะนะ เขาจะทำยังไงต่อไป The High Priestess นะคะ หกไม้ เขามองว่าคุณแบบน่าหลงไหลมากๆเลยนะคะ นะ คุณมีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนที่ มีความรู้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าดูน่าค้นหานะคะ ในสายตาเขานะ มีเสน่ห์มากๆนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะ เขาอยากค้นหาคุณนะคะนะ หกไม้อยากชนะใจคุณค่ะนะ อยากชนะใจคุณ อยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะ เขามีความตั้งใจมากๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ The Emperor นะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือ เป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการก็ได้คนคนนี้นะ อืม จริงจังอะ จริงจังแล้วก็ อยากดูแลคุณค่ะ เขาจะทำยังไง คืออยากจะ มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ อยากจะปกป้อง อยากจะดูแลคุณค่ะ โอ้โห หกถ้วยนะคะ บางท่านบางคนก็ เป็น รักต่างวัยได้ด้วยนะคะนะ เขาอยากเจอคุณนะ คุณคนนี้ ถ้าอยู่ไกลกันเนี่ย ใจอยู่ที่คุณแล้วนะคะ เรียบร้อยนะ ใจเอามาฝากไว้ที่คุณเรียบร้อยแล้วนะคะนะ คิดถึงคุณมากนะคะ คนคนนี้นะ รู้สึกผูกพันอย่างบอกไม่ถูก คนคนนี้อาจจะเป็นคนในอดีตชาติของคุณได้ด้วยนะ อืม เพราะว่ามัน มันมีความรู้สึกคุ้นเคยกันอยู่ในนั้นนะคะนะ เพราะว่าขึ้นไพ่สิบเหรียญนะคะ กับ ไพ่ของหกถ้วยเนี่ยนะ มีความเป็นไปได้นะว่าคุณแบบเป็นคนในอดีตชาติของกันและกันนะ แล้วก็กลับมาเจอกันในเวลาที่ ที่เหมาะสมในเวลาที่มันแบบใช่ที่สุดนะ อืม ขอดูค่ะว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ที่เห็นก็คืออยากดูแลคุณนะคะ อยากทำให้คุณมีความสุขค่ะ เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบ เก้าดาบ อืม ขอดูเจ็ดดาบสิคะ อะไรเอ่ย The Magician คือคนคนนี้นกมองว่าถ้าคุณสงสัยอะไรในตัวเขานะ เขาน่าจะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้คุณแบบ หมดความสงสัยในตัวเขานะ คุณอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เขามีใครหรือเปล่านะคะ เขามีความลับอะไรกับคุณไหมนะคะ เขาจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นะ ให้มันชัดเจนนะ แล้วก็ให้คุณอะไว้วางใจเขานะคะ ไม่ต้องสงสัยอะไรในตัวเขานะ ขอดูเก้าดาบหน่อยค่ะ เก้าดาบคืออะไรคะ ถ้าคุณแบบมีเรื่องอะไรที่แบบไม่สบายใจ เขาก็คงจัดการให้นะคะ คุณคนนี้ เก้าดาบคืออะไรคะ สองดาบ อืม ความไม่แน่ใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะ นกมองว่าถ้าคุณรู้สึกไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในความสัมพันธ์นี้ค่ะ สิ่งที่เขาจะทำค่ะ ขอดู Nine of Swords นะคะ นะ เขาจะทำทุกอย่างแหละนะ เพื่อให้คุณสบายใจ เพื่อให้คุณมีความสุขในความสัมพันธ์นี้นะ แปดถ้วยค่ะ Queen of Swords บางท่านบางคนคุยกับพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะนะ หรือตัวคุณเองเนาะ เป็น Queen ถือดาบนะคะนะ พลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม นกมองว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆ แล้วก็เขาจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้เห็นนะคะ ความรักที่เขามีให้กับคุณนะ อืม ไม่ว่าคุณจะ ไม่สบายใจหรือกังวลใจใดๆก็ตามเนาะ เขาจะจัดการให้นะคะนะ ขอดูค่ะทิศทางความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรคะ หนึ่งเหรียญค่ะ ความรักนะคะ ความมั่นคงนะ การพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ ความรักที่เขามอบให้กับคุณนะ เพียงคนเดียวเนาะ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอนนะ คนคนนี้ ดูสิคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นสี่ไม้นะคะนะ ความชัดเจนนะคะ หรือว่าการได้ เอ่อ ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก็ได้นะ ขึ้นสี่ไม้นะ ขอดูค่ะ ทิศทางความสัมพันธ์ค่ะ The Hermit นะคะ เก้าถ้วย The Wheel of Fortune ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะถูกพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชัดเจนขึ้น มั่นคงขึ้น ในเวลาที่เหมาะสมนะคะ นะ อ่า ในเวลาที่เหมาะสมของแต่ละคู่ก็อาจจะไม่เท่ากันนะ อันนี้ก็คือเป็นทิศทางความสัมพันธ์เนาะ บางคนก็อาจจะใช้เวลาในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างนานนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าในช่วงระหว่างที่รอการพัฒนาความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขนะ แล้วก็คุณก็พึงพอใจกับความสัมพันธ์ด้วยนะ Temperance ค่ะนะ ถ้าความสัมพันธ์นี้ อืม ใช่ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะช้า มันอาจจะนานนะคะ ในบางท่านบางคนนะ แต่ขึ้น Temperance เนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณ แล้วนกก็เปิดเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบ ถ้วยเนี่ยนะ ก็คือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอะค่ะนะ ขึ้น สิบ ถ้วยก็คือแน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะแบบ เออ ทำไมมันช้าจังเลย หรือว่าคุณจะต้องรอนะ แต่มันเป็นการรอคอยที่แบบคุ้มค่าเหลือเกินนะคะ นะ คนคนนี้ เขาจริงจังกับคุณมากๆนะคะ เขาอยากที่จะแบบ ลงเอยกับคุณนะคะ ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณนะ คุณมีโอกาสที่จะได้แบบว่า เอ่อ ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ นะ อืม ก็เป็นทิศทางความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในเวลาที่เหมาะสมนะคะ ของแต่ละคู่เนาะ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุน้ำบ้างนะ ห้าไม้นะคะ สามเหรียญ The Lover นะ อืม คนคนนี้ เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะนะไพ่บอกว่าอย่างนั้นนะคุณอาจจะสับสนในช่วงต้นหรือว่าในความสัมพันธ์นะมันอาจจะมีปัญหามีอะไรให้คุณต้องคิดนะคะ หรือคุณจะต้องแก้ไขนะแต่คุณและเขาอะเหมือนแบบช่วยกันนะคะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ อืม The Lover เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ ห้าไม้คืออะไรคะ อ๋ออุปสรรคอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันไม่ได้หนักหนาอะไรนะมันขึ้นห้าไม้เป็นไพ่แบบว่า อุปสรรคจริงๆในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางความแตกต่างนะคะเรื่องของภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม จริงๆคุณและเขาก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้นะถ้าคุณและเขาแบบ พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันน่ะนะอืม มันก็เลยแบบ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะแค่คุณนะคะมีหัวใจดวงเดียวกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแบบเป็นปัญหาที่แบบเล็กลงทันทีนะขึ้นห้าไม้มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะนะ ให้อยากบอกอะไรคุณอีกคะขออีกใบหนึ่ง Judgment นะ แค่คุณให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะคะนะ ถ้าคุณปรารถนาที่จะ ได้ครอบครองความสัมพันธ์นี้นะคะได้ ลงเอยกับคนคนนี้นะคะ นะคุณก็จะสมปรารถนานะมันเหมือนกับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เปิดทางให้กับคุณแล้วนะคนคนนี้ก็คือคนที่คุณเคยแบบ อยากจะเจอคนที่คุณเคยอธิษฐานนะคะ อยากจะเจอคนที่ใช่คนที่คุณรอคอยคนคนนี้แหละนะคะใช่แล้วนะถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่นะ โอเคค่ะแปดเหรียญก็เป็นความรักที่มั่นคงนะคะ เป็นความรักที่สม่ำเสมอแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนะแต่ว่า มีความหนักแน่นอยู่ในนั้นด้วยเนาะ ก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะนะใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองเลยก็สามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะเจอกับความรักที่ดีที่คู่ควรกับเราสุขสมหวังในความรักกันทุกคนเลยนะคะนะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ